สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยใจดีนะคะ จากเพจ Nissan ป้ายแดงโปรแรง by พี่นุ้ยใจดีนะคะ วันนี้พามาพบกับ เจ้า Navara Cab เอส แอล เหมือนเดิมค่ะ แต่งออฟโรดนะคะ สไตล์แนวลุยนะคะ ลุยลุยดุดุแบบนี้เลยนะคะ แต่คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคารถอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับแคปตัวนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวแคป เอส แอล เนี่ย มันจะเป็น ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ด้านหน้านะคะ คันนี้พี่นุ้ยใส่ครอบไฟหน้าให้นะคะ ตัดกับรถสีขาวนะคะ ก็จะดูเด่นขึ้นนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ interlock นะคะ ของตัว NISSAN NAVARA ตัวใหม่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู รอบคันกันนะคะ กับเจ้า Navara คันนี้เลยนะคะ แนวแต่งออฟโรดนะคะ ตั้งแต่ อันแรกเลยนะคะ แม็กยางค่ะ แม็กยางคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กยางได้นะคะ เพราะแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันอยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ คันนี้ก็จะเป็นลายใบพัดนะคะ ตัด ออกสีฟ้าๆนะคะ เป็นแม็กอยู่ที่ขอบ สิบแปด นะคะ หน้ายางก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลย เลือกเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อ ทรงนี้จะเป็นทรงเดียวกับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ที่ไม่ต้องไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะกำลัง ดีเลยค่ะ มันรับกับตัวแม็กยางของตัวนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าพอใส่ไปแล้วตัวแม็กยางไม่ได้ล้นออกมานะคะ ส่วนสติกเกอร์บอกได้เลยค่ะว่าเลือกลายได้มีลายให้เลือกเป็นสิบแบบ แต่คันนี้นะคะ น้องภูกับน้องล็อก ขอเลือกลายนี้ค่ะ เพราะว่าแคปแบบมาให้เลยว่า ขอเป็นลายนี้นะครับ ต้องการแต่งลายสติกเกอร์แนวนี้นะครับ แล้วก็ตัดแค่ด้านหน้านะครับ เป็นแนวขวางลงไปนะคะ ของแถมนะคะยังจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะสำหรับตัว Navara ตัวนี้ บันไดก็จะได้ทรงห้างนะคะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ ถ้าสีขาวนะคะ จะตัด เด่น จะเห็นเลยว่าจะเด่นมากเลยนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นตัวของ Navara เข้ารูปนะคะ ตอนนี้เรามาดูรอบคันกันนะคะ กับตัวนี้ แต่งขึ้นมานะคะ บอกได้เลยว่าจะจำไม่ได้เลยกับตัวเดิมที่เป็นล้อกระทะมาจากโรงงานนะคะ ถ้าอย่างที่บอกเปลี่ยนแม็กยางใส่คิ้วล้อติดสติกเกอร์รถจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ แถมเบ้ารองมือกันรอยตรงประตูให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นแคป เอส แอล นะคะสำหรับพี่นุ้ยเลย พี่นุ้ยใจดี มอบโปรนี้ให้เลยนะคะ มีตั้งแต่ต้องการดาว อยากจะดาว สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน นะคะ หรืออยากจะเลือกผ่อนนะคะ แคมเปญที่ผ่อนสบายๆ บอลลูนนะคะ แปด ปีเราก็มีให้นะคะ ที่บอกไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ อย่างคันนี้ลูกค้าอยู่จากจังหวัดเลยนะคะ แต่เพียงแค่ทักทายเข้ามาในเพจ แล้วก็โทรหาคุยรายละเอียดกัน ไฟแนนซ์ก็วิ่งไปเซ็นถึงที่นะคะ ใช้เวลาแค่หนึ่งวันแค่นั้นเอง ผลก็ออกแล้ว ถึงบอกว่าซื้อขายออนไลน์ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ แค่อย่างแรกเลย กดโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์พี่นุ้ยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะมีทีมนะคะ ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทย ส่งมอบรถคันนี้ ฟรีค่ะ คันนี้การันตีเหมือนเดิมว่าไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเลย ค่าขนส่งไม่เคยเก็บลูกค้า เพราะว่าเป็นงานบริการที่พี่นุ้ยดูแลให้นะคะ จากเพจพี่นุ้ย นะคะ Nissan ป้ายแดงโปรแรง by พี่นุ้ยใจดีนะคะ จาก Nissan เอส เค ชัวร์นะคะ ยังไงสายตรงเข้ามาหาพี่นุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด คุณลูกค้าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้พี่นุ้ยขอตัวไปกับเจ้า Navara คันนี้นะคะ เพื่อเตรียมส่งมอบกับน้องล็อกและน้องภูจากจังหวัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ